ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS เช่นเคยนะคลิปนี้ก็ จะมาบอกนะสำหรับคนที่ลืมคัดลอกลิงก์นะครับรับอั่งเปานะครับหรือคนที่ สร้างอั่งเปาแล้วแต่ลืมคัดลอกลิงก์นะครับหรือคัดลอกรหัสนะครับในการรับอั่งเปามานะทุกคน ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะทุกคนที่ทำการแจกอั่งเปาแล้วก็ลืมนะทุกคนลืมนะก็หานานอยู่เหมือนกันนะตรงนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาบอกเพื่อนๆนะสำหรับคนที่ ยังไม่รู้นะครับหรือ คนที่ลืมไปแล้วนะครับวิธีการ หานะครับลิงก์อั่งเปาของตัวเองนะครับตรงนี้มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับการหาลิงก์อั่งเปาของตัวเองนะครับทุกคนตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดเข้า True Money Wallet เลยนะครับตรงนี้เราจะไม่พึ่งแอปอื่นนะครับเราก็มันจะอยู่ใน True Money Wallet นะโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะกดเข้า True Money กันเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับสำหรับคนที่ กดเข้ามาใน True Money เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นนะเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำกันก่อนนะสำหรับคนที่ ยังไม่เคยเล่นตรงนี้ละกันนะเป็นเจ้าเหมียวล่ารางวัลนะครับตรงนี้ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับก็ ใต้ล่างคลิปนะครับก็จะมีลิงก์ให้เพื่อนๆทำการกดฟรีอยู่นะสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับตรงนี้ตอนนี้นะครับผมก็มีสิทธิ์นะครับตอนนี้มีอยู่43สิทธิ์นะครับในการหมุนนะครับตรงนี้สำหรับคนที่อยากหมุนนะครับก็ใต้ล่างคลิปเลยนะเพื่อนๆก็สามารถทำการหมุนได้ฟรีเลยนะครับตรงนี้ เป็นการหมุนเข้า True Money Wallet โดยตรงนะสำหรับคนที่อยากหาเงินนะครับตรงนี้ก็สามารถทำได้นะสำหรับคนที่อยากเล่นกิจกรรมนี้นะครับหรือใครที่ไม่เคยเล่นกิจกรรมนี้ละกันนะทุกคนตรงนี้ผมก็ได้ประมาณ2บาทนะครับ ตรงนี้ครับผมสามารถแลกเงินได้ครั้งละ980นะตรงนี้ สำหรับคนที่อยากเล่นก็ฝากไว้ละกันนะเผื่อคนที่อยากสุ่มนะครับตรงนี้ก็สามารถสุ่มได้ทุกวันเลยนะตรงนี้โอเคนะครับ สำหรับคนที่อยากรู้แล้วนะครับตรงนี้สำหรับการหาลิงก์อั่งเปาของตัวเองนะครับให้เพื่อนๆกดที่ส่งซองของขวัญนะครับหรือลิงก์อั่งเปาที่ทำการ สร้างนะครับตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจนะครับตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ตรงนี้นะตรงที่ดูกิจกรรมนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับทุกคนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้เป็นแค่รายละเอียดนะครับตรงนี้โอเคนะให้เพื่อนๆดูที่ด้านบนนะครับด้านบนนะทาง ด้านขวามือนะครับด้านขวามือนะก็จะเขียนบอกว่าประวัติซองนะครับตรงนี้ สำหรับคนที่ ไม่เคยสังเกตเห็นนะผมก็เพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกันนะทุกคนเมื่อวานเองนะ โอเคนะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปนะตรงนี้ แบบนี้เลยนะครับตรงนี้ผมก็จะเป็น ลิงก์ต่างๆนะทุกคนตรงนี้สำหรับคนที่ อยากทำการคัดลอกลิงก์ของตัวเองนะครับ เพื่อนๆก็ดูวันหมดอายุด้วยนะครับสำหรับการ รับลิงก์นะครับ ตรงนี้ของผมนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะก็จะหมดแล้วนะทุกคนตรงนี้สำหรับคนที่อยากคัดลอกนะครับ ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ กดคัดลอกไปเลยนะครับ ในลิงก์หรือซองอั่งเปาที่เพื่อนๆต้องการนะ ก็กดคัดลอกไปเลยนะ หลังจากนั้นก็เอาไปวางนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้นะ ก็เราก็สามารถทำการส่งซองก็ได้นะสำหรับคนที่อยากส่งนะ ตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็น วิธีง่ายๆนะสำหรับคนที่ ยังไม่รู้นะครับ ในการ หาลิงก์อั่งเปาที่เพื่อนๆยังไม่ได้คัดลอกนะครับ ตัวนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะเผื่อคนที่อยากดูนะครับ ก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับ เพียงแค่กดเข้าไปที่ประวัติของซองนะครับ ตรงนี้ประวัติซองนะ ก็ทำการรับอั่งเปาเป็นที่เรียบร้อยเลยนะ ตรงนี้โอเคนะครับท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ